จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคุณอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ไม่มีอะไรผิดปกติเลยคุณใช้ชีวิตตามปกติ แต่หลังจากที่คุณออกไปซื้อของข้างนอกเท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปครับ 5:40 น.ฉันรู้สึก ง่วงมากๆเลยพระเจ้า โอ้แล้วฉันหิวมากเลยตอนนี้ โอ้ฉันไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยเหรอเนี่ยวันเนี้ยโอ้ให้ตายเหอะไม่มีอาหารเหลือแล้ว ให้ตายเหอะหวังว่านะ ข้างนอกจะยังคงมีอะไรขายอยู่นะ ต้องออกไปเช็คแล้วล่ะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะแบบว่านอนอิ่มเกินไปฮะนอนอิ่มท้องเลยไม่อิ่มไงนอนอิ่มอย่างเดียว อพาร์ตเมนต์เราครับไม่มีห้องน้ำเลยใช้ชีวิตยังไงนี่ไม่มีห้องน้ำ มีตู้นะครับตู้ กด E interact ได้นะครับ ตู้นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะเปิดได้อย่างเดียวนะ มีอย่างอื่นไหมที่แบบว่ากดได้ กดไม่ได้เลยนะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า โอ้ มันเป็นห้องอย่างนี้มีนมด้วยฮะ ก็ มีนมขวดเดียวเหรอจริงจังไหมเนี่ย โอ้โหนี่มันไม่ทำให้ฉันอิ่มได้หรอกนะ ฉันคิดว่าฉันต้องออกไปซื้ออะไรแล้วแหละ ใครเคาะประตูนั่นน่ะฮะนี่มันดึกแล้วนะ ไอ้ตายเหอะไม่แน่อาจจะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้นะ ได้เลยนายก็เดี๋ยวเราต้องไปเช็คประตูนะครับก็หวังว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเรานะคงไม่ใช่แขกรับเชิญที่ไหนหรอกนะใช่ไหมฮัลโหล เอา โอ้ยอยู่ โอ้ย กูตกใจหัวใจจะวาย คุณ โอ้ โห คุณทำผมตกใจนะคุณผู้หญิง คุณหมายความว่ายังไงคุณนี่แหละทำให้ฉันตกใจ ผมรู้สึกฉันรู้สึกงงงนะ งงคุณจะงงอะไรครับ อะไรที่ทำให้คุณงงคะคือคุณทำอะไรอยู่เนี่ย ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงคือผม ไม่ได้อยากจะรบกวนคุณเพราะว่า ผมแค่พยายามหาห้องผมนะครับ เอ้า อย่างก่อ เอ้า ไว้เข้าห้องเราไม่เปิดประตูก็ได้ว่ะนี่คนเรามันเจ๋งว่ะ สรุปคือเราต้องออกไปซื้อของข้างนอกจริงๆใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราคงจะต้องออกไปครับ อย่าลืมล็อกประตูทุกครั้งนะครับเกมเล่นเกมผีอะไรตัวละครไม่เคยล็อกประตูเลยไม่เคยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ เราออกทางไหนอะ emergency ได้ปะ เราออกทาง emergency จริงๆด้วย <laughs> ออกทางปกติไม่ได้ลิฟต์อะไรอย่างงี้ไม่มีใช่ไหมต้องออก emergency นะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา โหท้องฟ้าบรรยากาศนี่มันแบบมันก็ได้อยู่นะ feel คลาสสิกไง หัวใจจะวายเฮ้ยพี่มาเปิดกระต๊อบขายของอะไรตรงนี้ เฮ้ยตลาดไม่มี โอ้โหพี่สวัสดีครับ แล้วว่าไงริก ว่าไงเอลลี่ไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ยโหอยากซื้ออะไรล่ะ เฮ้ยว่าแต่ทำไมถึงยังซื้อของอยู่ฮะไอ้ไม่ใช่ทำไมยังขายของอยู่ก็แน่นอน ก็ฉันยังขายอยู่มันจะทำไมเนี่ยจะซื้อหรือเปล่าใช่ฉันอยากซื้อของกันนะ เข้าใจแล้วล่ะก็ เดี๋ยวเชิญเลือกเลยนะ โอเค โอ้ไอหมอนี่เขาขายซีเรียลครับใช่ไหมเดี๋ยว เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยลิกนายได้ยินเสียงเหมือนที่เราได้ยินป่ะเพื่อน เราได้ยินเสียงแบบว่าเหมือนตัวอะไรกำลังแบบว่า เฮ้ยอะไรอะอะไรมืดๆดำๆอ๋อคนครับคนเข้าไปในอพาร์ตเมนต์นะไม่มีปัญหาน่าจะเพื่อนบ้านเรา ใช่ไหมหรือเปล่าวะผมเริ่มแบบว่ารู้สึก เอลลี่ซีเรียลพร้อมแล้วนะ อ่ะได้เลยลิกไหนขอมัมๆหน่อยได้ปะ อ้าวกดไงเอ่ยอ๋อ ทำไมหน้าคุณดูซีดๆเหรอฮะก็ไม่มีอะไรครับก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะนี่อ่ะซีเรียลขอบคุณมากเลยนะลิกก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาจ่ายนะขอจดไว้ก่อน ก็เข้าใจแล้ว ระวังตัวด้วยล่ะเอลี่ อะไรวะเอลี่ ทำไมผมรู้สึกว่าเอลี่ตอนนี้ดูแบบว่า แปลกๆไปใช่ไหม คือเมื่อกี้แบบว่าอยู่ดีก็ได้ยินเสียงหลอนเนี่ยหรือว่าหิวข้าวจนตาลายหรือเปล่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยเอลี่ชัวร์หิวข้าวก็บอก แหม เล่นหลับจน 4-5 ทุ่ม ซีเรียลเนี่ยมันดูน่าอร่อยจริงๆเลยนะเริ่มหิวแล้วสิก็กลับเข้าห้องก่อนดีกว่านะแล้วก็ฉันจะไปกินซีเรียลนี่แหละแล้วว่าแต่ห้องเรามันห้องไหนวะลืม ว่าแต่เราสามารถเดินไปทางนู้นได้ไหม นี่น่าจะเป็นห้องเราโอเค เราเดินไปนะไม่ได้ครับเราติดกำแพงที่มองไม่เห็นนะ อาตาเตอเอไม่มีใครอยู่ใช่ไหม เราเปิดเช็คก่อนเลยสวัสดีฮัลโหล ไม่มีทุกอย่างปกติดี แล้วไปครับแล้วไป นะโอเคไม่มีใครไม่มีเพื่อนอะไรมาก็พอใจแล้วนะแต่เราจะนั่งกินตรงไหนเอ่ย ตรงไหนอะอ๋อตรงนี้อ่ะไป let's go เอ้ย นมเหลือแค่นิดเดียวเองอะมันไม่น่าจะพอหรอกนะ มันคงจะต้องใส่ไปแค่นั้นแหละนะ โอเคจะเรื่องมากเลยนะคือเมื่อกี้ก็ไม่ซื้อนมมา ฮะ ไม่เห็นรู้เลยว่านมมันจะหมดแล้วอะอะไรเนี่ย โอ้โหต้องไปซื้ออีกรอบแล้วทำไมเมื่อกี้พี่ไม่ซื้อมาครับฮะ กินแม่งเลยได้ไหมไม่ไปซื้อละนี่ไงโอเคไม่อยากจะซื้อแล้วนะถ้าออกไปซื้อนี่น่าจะเจอเพื่อนนะครับนะแล้วยังไม่อยากออกไปตอนนี้นะโอเคนอนก่อนเลยมา คุณเลือกที่จะกินซีเรียลโดยที่ไม่มีนม จากนั้นคุณก็หลับลึกหลับสนิท โดยที่ไม่รู้สึกหิว Good ending เฮ้ย จริงจังปะอ้าวจบง่ายอย่างนี้เลยอ่ะโอเค กลับมาอีกรอบเฮ้ยใครจะไปนึกว่าเราเลือกที่จะแบบว่ากินซีเรียลตอนนี้แล้วมันจะแบบว่าจบเกมไปเลยวะผมก็นึกว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้นะอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่ออรรถรสของทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะทำการแบบว่าออกไปซื้อนมให้ทุกคนดูนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรนะ แต่ว่าเซนส์ผมมันบอกว่าเราน่าจะกรี๊ดกันสักรอบสองรอบนะอ่ะโอเค เดี๋ยวฉันจะไปออกไปซื้อนมข้างนอกนะ หวังว่าดิ๊กยังไม่ปิดร้านนะ อะไรวะ ก็แค่อยากกินซีเรียลเองอ่ะ ก็ไม่นึกว่าจะมีอะไร ที่มันแบบว่าแปลกๆอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราออกไปซื้อนมกันก่อนนะ ลิกอย่าเพิ่งปิดร้านนะเพื่อน ลิกขอนมหน่อยได้ไหม อ่ะโอเค กลับมาที่เดิมนะครับ ตอนนี้ ลิกครับ ลิกยังอยู่ไหมลิก เสียงหมาเห่า เสียงอะไรเอ่ย เสียงหมาเห่าด้วย เอาแล้วลิก เปิดร้านอยู่ปะลิกหายตัว เอา เฮ้ย ปิดแล้วเหรอเนี่ย ให้ตายเหอะ โอ้ฉัน คงทำได้แค่กลับไปที่ห้องฉันสินะเนี่ย ยิบเป่งแล้วครับ ตอนนี้ลิกหายตัว ลิกปิดร้านแล้ว อะไรอ่ะโอ้ย อะไร ว่าไงจ๊ะคุณสวยมันเป็นใคร คุณไม่ต้องรู้หรอกนะว่าผมเป็นใครน่ะฮะ ตอนนี้คุณอยู่ในอันตรายแล้วล่ะคุณผู้หญิง <laughs> อันตรายหมายความว่าไง ใช่ คุณอยู่ในอันตรายแล้วล่ะตอนนี้ และคุณน่ะนะก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นหรอกคุณผู้หญิงคนสวย เฮ้ยอะไร ฉันจะเรียกตำรวจนะ เรียกตำรวจเหรอ โอ้แน่ใจนะว่าคุณจะทำอย่างนั้นได้อะฮะ คุณน่ะไม่มีสิทธิ์ทำอะไรทั้งนั้นแหละทำไมเหรอฮะแน่นอนว่าฉันทำได้ ฮ่าคุณนี่ตลกจังเลยนะ คุณคิดว่าคุณจะโทรหาตำรวจ แล้วก็ เฮ้ย ใครอยู่ข้างหลังคุณอะเฮ้ย คุณถูกฆ่าโดยพวกมันในคืนนั้น แล้วก็ หลังจากแล้วก็มี ผู้คนอีก15คนนะในอพาร์ตเมนต์นั้นที่หายไปแล้วก็ตำรวจเนี่ยก็ไล่ตามหา โอ้ my god คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรานะครับก็คือ ประมาณว่าให้เราระวังตัวเองตอนออกจากห้องตอนกลางคืนประมาณนั้น อย่าไว้ใจคนอย่าไว้ใจใครนะไอ้เมื่อกี้เผลอๆเป็นไอลิกด้วยมั้งนะ ให้ตายเหอะ โอ้เป็นเกมสั้นๆที่สอนใจได้ดีเลยนะครับก็ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เหมือนเดิมใครอยากได้เกมอะไรก็ส่งมาได้นะครับผมมาไว้เจอกันคลิปหน้าบาย